โรงเรียนโนนพยอมพิทยไพศาล อำเภอชนบท สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สอง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม บริหารงานโดย นางสาวพัฒนฉัตร นุพล
ปัจจุบัน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน มีนักเรียนจำนวน สองร้อยสอง คน โรงเรียนได้ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตาม ห้า ประเด็นหลัก ดังนี้ ประเด็นที่ หนึ่ง การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีโครงการและกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน ได้แก่ หนึ่ง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข โรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรม ห้องเรียนสีขาว กิจกรรมการคัดกรองนักเรียน การสุ่มตรวจปัสสาวะนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กิจกรรมโรงเรียนปลอดบุหรี่ กิจกรรมรณรงค์ต้านยาเสพติด กิจกรรมลงนามบันทึกความร่วมมือป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กิจกรรมครูตำรวจ หรือครูแด โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม กิจกรรมการอบรมหน้าเสาธง กิจกรรมสวดมนต์ประจำสัปดาห์ และ สาม โครงการส่งเสริมสุนทรียภาพด้านดนตรี นาฏศิลป์ และกีฬา กิจกรรมพัฒนาดนตรี กิจกรรมพัฒนาวงดุริยางค์ การส่งเสริมการแสดงดนตรี นาฏศิลป์ การแข่งขันกีฬาภายใน มีการสะท้อนสภาพปัญหาของโรงเรียน โดยการจัดประชุมภาคีเครือข่ายในด้านต่างๆ คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อประสานความร่วมมือ วิเคราะห์สภาพปัญหา ประชากรในชุมชน มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศในด้านต่างๆ แบบคัดกรองนักเรียนรายบุคคล การเยี่ยมบ้านนักเรียน แบบประเมินพฤติกรรมเด็ก เอส ดี คิว ระเบียนสะสมนักเรียน รายบุคคล ปพแปด แบบวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล แบบบันทึกกิจกรรมโฮมรูม มีระบบ More Safety Center สถานศึกษาปลอดภัย ในการจัดเก็บข้อมูล รายงานผลการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ มีการประชุมชี้แจงนักเรียนที่ประสบอุบัติเหตุ ความเสี่ยง ให้ทุกฝ่ายรับทราบแนวทางการป้องกันอุบัติเหตุ ประเด็นที่สอง การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนโนนพยอมพิทยาไพศาล มีการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนครบทั้ง ห้า ขั้นตอน และความปลอดภัยในสถานศึกษา สอดคล้องอย่างเป็นระบบดังนี้ หนึ่ง การเก็บรวบรวมข้อมูล การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ครูประจำวิชารวบรวมข้อมูลและจำแนกนักเรียนออกเป็นกลุ่มต่างๆ สอง มีโครงการกิจกรรม หรือแนวทางแก้ไขปัญหากลุ่มที่คัดกรอง เป็นรายบุคคล และรายกลุ่ม เพื่อตอบสนองความต้องการของนักเรียนในด้านต่างๆ ได้แก่ โครงการพัฒนาผู้เรียนด้านวิชาการ เพื่อส่งเสริมพัฒนา และแก้ปัญหาผู้เรียนด้านการเรียน ทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ โครงการห้องสมุด สาม ดี มีชีวิต เพื่อเป็นแหล่งสืบค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต ที่มีประสิทธิภาพสำหรับนักเรียน ทำให้นักเรียนมีคุณลักษณะใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีนิสัยรักการอ่าน และพัฒนาผลสัมฤทธิ์ให้สูงขึ้นทุกกลุ่มสาระ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อส่งเสริมพัฒนา และแก้ปัญหาผู้เรียนด้านยาเสพติดและอบายมุข โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อส่งเสริมพัฒนา และแก้ปัญหาผู้เรียนด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ คุณธรรมจริยธรรม โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อส่งเสริมพัฒนาทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ โครงการส่งเสริมสุนทรียภาพด้านดนตรี นาฏศิลป์ และกีฬา เพื่อส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนด้านความสามารถพิเศษ และทักษะอาชีพ โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อส่งเสริมพัฒนา และแก้ปัญหาผู้เรียนในทุกๆด้าน โครงการส่งเสริมสุขภาพอนามัยนักเรียน เพื่อส่งเสริมสุขภาพนักเรียนให้มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ สาม มีวิธีการส่งต่อนักเรียนภายในและภายนอกอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อนักเรียนเกิดปัญหา ครูประจำชั้นเสนอปัญหาต่อผู้บริหารรับทราบ และส่งต่อนักเรียนมายังครูแนะแนว ครูอนุบาล ครูพยาบาล ครูฝ่ายปกครอง หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหา สี่ มีการนำนวัตกรรม For You Model มาใช้ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน หลังที่โรงเรียนดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอน โดยครูสามารถวิเคราะห์ข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ด้วยโปรแกรมคำนวณ Excel และโปรแกรม Google Form ตามขั้นตอน For You Model หก ขั้นตอน การดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม หนึ่ง โรงเรียนได้มีวิธีการส่งเสริมความปลอดภัยให้แก่นักเรียนภายใต้มาตรการ สาม ป ซึ่งสอดคล้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้แก่ การป้องกัน การเก็บข้อมูลนักเรียน เยี่ยมบ้าน คัดกรอง เพื่อทำบันทึกและแบบประเมินต่างๆเป็นรายบุคคล การปลูกฝัง ประชาสัมพันธ์ รณรงค์ข้อมูลแก่นักเรียน ผู้ปกครอง จัดทำกลุ่มไลน์และบูรณาการเนื้อหาในรายวิชาต่างๆ การปราบปราม ระงับเหตุร้าย และการส่งต่อผู้ประสบเหตุกับหน่วยงาน มีระบบประกันภัยคุ้มครอง และเยี่ยมบ้านสม่ำเสมอ สอง โรงเรียนได้มีวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาความไม่ปลอดภัย ครอบคลุมทั้งสี่ภัย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในโครงการและกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียนได้แก่ ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ การทะเลาะวิวาท โดยเฝ้าระวัง สังเกตพฤติกรรมในชั้นเรียน และชุมชน จัดกิจกรรมต่างๆให้นักเรียนตระหนักคุณค่าในตนเอง ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ ด้านภัยสถานศึกษา โดยสำรวจข้อมูลเสี่ยงภัยให้รอบด้าน จัดเตรียมเครื่องมือป้องกัน ติดป้ายสัญลักษณ์ ประชาสัมพันธ์ และติดกล้องวงจรปิด ภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ์ เช่น การถูกทอดทิ้ง โดยจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต และสร้างขวัญกำลังใจ เยี่ยมเยือนนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ ภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและจิตใจ เช่น การติดสารเสพติด จัดทำระเบียบข้อตกลงร่วมกัน จัดกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดในวันสำคัญต่างๆ รวมถึงกิจกรรมสนองความสนใจของนักเรียนอย่างหลากหลาย สาม โรงเรียนได้มีแผนและแนวทางในการเผชิญเหตุในด้านต่างๆ ประเด็นที่สาม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยของโรงเรียน โรงเรียนโนนพยอมพิทยาไพศาล เน้นการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน โดยมีการทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ตามกรอบความร่วมมือ จัดกิจกรรม ติดตามผล เยี่ยมเยือน และชื่นชมยินดี เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้เรียน และขับเคลื่อนนโยบายให้เกิดความปลอดภัย และมีประสิทธิภาพ ประเด็นที่สี่ การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาความรู้ ความเข้าใจระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา พัฒนาทักษะชีวิต การคุ้มครองนักเรียน และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมต่างๆ ผู้บริหารโรงเรียน มีการนิเทศติดตามส่งเสริมสนับสนุน และให้ขวัญกำลังใจแก่ครู และบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ สอง โรงเรียนมีการดำเนินงานตามแผนปฏิทินการนิเทศติดตาม ประเด็นที่ห้า ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน หนึ่ง สรุปได้ว่าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า จำนวนนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา จำนวนนักเรียนที่ไม่จบการศึกษา จำนวนนักเรียนที่ออกกลางคัน มีจำนวนลดลง และปัจจุบันยังไม่มีนักเรียนคนใดที่ออกจากการเรียนกลางคัน นักเรียนที่ได้รับการดูแลช่วยเหลือ ได้รับการช่วยเหลือครบทุกคน สอง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนที่ประสบความสำเร็จ ได้รับการยอมรับดังนี้ เด็กหญิงถาวรชัยชาลี ได้รับรางวัลชมเชย การขับร้องเพลงโครงการ To be Number One ระดับอำเภอ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่ เด็กชายรุ่งธนเกียรติตาลตโนด ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันร้องเพลงไทยลูกกรุง ประเภทชาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เด็กหญิงกัญญารัตน์ใจปัญญา เด็กหญิงพิชอรชัยศรี เด็กหญิงโชติมาแนวเงินดี ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันทำอาหารสุขภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เด็กหญิงนาตรีบินตี้อาชวน เด็กหญิงปุญญสาเพียรี และเด็กหญิงสรัญญาคำสุข ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันแกะสลักผักผลไม้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เด็กหญิงกรกมลรนไพลี และเด็กชายพงคภักกัญญารัตน์ ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก เด็กชายนิรพัฒน์พิธิธรรม และเด็กหญิงรุ่งทิวาคำดี ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการประกวดมารยาทไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สาม โรงเรียนมีความปลอดภัยจากภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ ร้อยละแปดสิบขึ้นไป ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักเรียนที่ปลอดภัยจากการทะเลาะวิวาทเพิ่มมากขึ้น ร้อยละแปดสิบขึ้นไป สี่ นักเรียนมีความปลอดภัยจากภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ มากกว่าร้อยละแปดสิบขึ้นไป ห้า นักเรียนที่ประสบภัยจากอุบัติเหตุ ได้รับการดูแลช่วยเหลือ คิดเป็นร้อยละร้อย หก โรงเรียนได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติดังนี้ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง อันดับที่สอง ระบบดูแลช่วยเหลือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง ได้รับโล่รางวัลพร้อมใบประกาศเกียรติคุณโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รุ่นที่ สิบเอ็ด มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม โล่สถานศึกษาแบบอย่างการบริหารจัดการ และจัดกิจกรรมการเสริมสร้างคุณธรรมในสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานรับประกันคุณภาพการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สมศ โรงเรียนมีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สูงกว่าระดับประเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนมีการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คะแนนเฉลี่ยร้อยละสูงกว่าระดับประเทศ ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สอง ดาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนโนนพยอมพิทยไพศาล มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สูงกว่าระดับประเทศ